โอเคครับวันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องอ่าตัวลิงก์เสมือนนะ บอกเลยว่านี่คืออะไรลิงก์เสมือนนักสำรวจใช่ไหมมันคือลิงก์เสมือนใช่ไหม ตอนตอนแรกเราต้องเข้ามาตรงนี้ลิงก์เสมือนนะเห็นไหมมันจะมีบอกเลยว่าอันนี้ผม ผมเอาออกใช่ไหมผมใส่เข้าไปโอ้โหบวกสี่พันกว่าเลยนะ อ่าถ้าผมอ่าอันนี้คือลิงก์เสมือนใช่ป่ะอ่าตรงเนี้ย มันอยู่ในระดับค่าพลัง สองพัน อันนี้คือ หนึ่งพันเก้าร้อย ใช่ไหม อ่าอันนี้นี่คือ สองพัน อ่าค่อนข้างเจียน่ารักเป็นเจ้าหนูเนาะ คือเมื่อก่อนมันเอาตัวนี้มา มาให้สุ่มแล้วใช่ไหมอ่าแล้วก็มีตัวนี้แล้วก็ตัวนี้โอเควันนี้ผมจะ จัดตัวนี้นะลองดูว่าจะได้หรือเปล่านะมันก็อยู่ใน ส่วนของเสบียงตรงนี้ฮะอ่าวันแรกเขาจะเปิดฟรีนะทุกวันนะ มันจะกลิ้งออกมาอย่างนี้เลย อ่าเกลือผมนะอ่าเราจะรอเปิดแบบหกร้อยไปเลยปั๊บไปฮะ เฮ้ยรอบนี้กลิ้งมาอย่างนี้ออกหรือเปล่า มาไหมสีม่วง โอ้โหนึกว่าใช่ฮะไม่ใช่นะทุกคนนะ โอเคไปต่ออีกหนึ่งครั้ง หรือมันต้องออกเป็นสีทองหรือเปล่า นะก็เหมือนจะไม่ใช่ครับผมนะ ออกอีกครั้งไหม อีกครั้งไหมลองดูหกร้อยครั้งละหกร้อยสิบอัน ไม่ออกนะทุกคนนะอีกทีแล้วกันอะให้อีกครั้งหนึ่งเฮ้ย ฉากแบบนี้ผมว่าใช่ ฉากแบบนี้ผมว่าใช่ เพื่อนเพื่อนคิดว่าไงใช่ไหมสีทองพอเปิดมาเปิดมาทองเลยอลามอลามปุ๊บ นั่นไงครับทุกคนทองเลยทุกคนนะก็โอเคทุกคนพอพอแค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะเพราะว่าเปิดไปสี่สิบแล้วเนาะหกครั้งละหกร้อยหกร้อย คูณ สี่ สองพันสี่ครับผมนะสองพันสี่ โอ้ทุกคนดู ทุกคนดู นะ มาค่อนข้างที่จะออกยากเนาะเพราะว่า ก็ยากแหละเพราะว่าตอนนี้ก็คูปองก็จะหมดแล้วเนาะเก็บไว้ทำอย่างอื่นบ้างเนาะโอเค bye bye นะทุกคนจุ๊บๆนะสวัสดีครับ